พรรคพลังประชารัฐในยุคที่มีหัวหน้าพรรคชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและยุคที่พูดสโลแกนกันติดปากว่าจะใช้ใจบันดาลแรงถือเป็นพรรคการเมืองที่มีความคึกคักมีการเคลื่อนไหวที่กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อ 24 มกราคมที่ผ่านมามีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศล็อตใหญ่เลยนะครับ 71 คนทำให้จนถึงวันนี้เองพลังประชารัฐเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครไปแล้ว 350 คน จากทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยมี 400 เขตนะครับก็เหลืออีกแค่ 50 คนเท่านั้นก็จะครบถ้วนแล้วนอกจากนั้นนะครับประเด็นสำคัญก็คือวันในวันเดียวกันเนี่ยเขามีการเปิดตัวแม่ทัพคุมทีมกทมของพลังประชารัฐคือนายสกลธีภัททิยกุลที่เป็นสมาชิก1 ใน 4 ของกลุ่ม4กุมาร กลุ่ม4กุมารคือใครกลุ่ม4กุมารก็คืออดีตแกนนำกปปส.รุ่นหนุ่มที่มีบทบาทสำคัญในช่วงการชุมนุมที่ผ่านมาอันประกอบไปด้วยชุมพลจุลใสพุทธิพงษ์ปุณกันณัฐพงษ์ทีปสุวรรณและสกลธีภัททิยกุลแต่วันนี้สถานการณ์การเมืองแปรเปลี่ยนไปครับกลุ่ม4กุมารก็มีสภาพเป็นน้ำแยกสายไผ่แยกกอเลือกเส้นทางทางเดินชีวิตของตัวเองแตกต่างกันไป ณัฐพลทีปสุวรรณประกาศล่าสุดเมื่อวันสองวันก่อน บอกว่าวางมือการเมืองอย่างเด็ดขาดหันไปดูแลธุรกิจการศึกษาไปดูแลโรงเรียน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เหลือ3คนที่ยังอยู่ในแวดวงการเมืองครับก็มีเส้นทางต่างกันเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือชุมพลจุลใสไปรวมไทยสร้างชาติอยู่กับลุงตู่ในขณะที่พุทธิพงษ์ปุณกันนั้นไปอยู่กับภูมิใจไทยเป็นแม่ทัพกทมและสกลธีภัททิยกุลคนสุดท้ายมาอยู่กับพลังประชารัฐมาเป็นแม่ทัพกทมจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สกลธีตัดสินใจมาอยู่พลังประชารัฐในฐานะแม่ทัพกทมจะด้วยเหตุผลที่บอกว่า ผู้ใหญ่ให้โอกาสได้แสดงฝีไม้ลายมือให้อิสระในการทำงานนั่นก็ส่วนหนึ่งหรือจะด้วยเหตุผลความสัมพันธ์ส่วนตัวของรุ่นพ่อคือพลเอกวินัยภัททิยกุลซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 6 รุ่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยวันนี้สกลธีมารับหน้าที่ที่ใหญ่หลวงเพราะอะไรครับเพราะการมาเป็นแม่ทัพในยามที่กองทัพพลังประชารัฐในกทมเนี่ยมีความระส่ำระสาย ระส่ำระสายอย่างไรเมื่อเทียบกับปี 62 เนี่ยพลังประชารัฐเป็นพรรคการเมืองที่ได้กระแสมามหาศาลเลยเป็นกระแสจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากวาดเก้าอี้สสมา 12 ที่นั่งมากที่สุดในกทม แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปกระแสก็ไม่มี ในขณะเดียวกันอดีตสสที่เคยได้รับเลือกตั้งมา 12 ที่นั่งของพรรควันนี้ก็กระจัดกระจายเป็นผึ้งแตกรังไปอยู่พรรคการเมืองอื่นหมดสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้สกลธีต้องมาสร้างทีมใหม่ ต้องหาตัวผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครกันใหม่ และเปิดรายชื่อมาล็อตแรกเองเนี่ยก็ ต้องยอมรับกันตรงๆว่าไม่มีผู้สมัครระดับแม่เหล็กหรือว่าบิ๊กเนมที่เห็นชื่อปุ๊บแล้วคนจะร้องว้าวได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ยังมีเวลาที่จะให้สกลธีได้สำแดงฝีมือในความเป็นแม่ทัพให้เห็น สิ่งที่สกลธีมีต้นทุนอยู่ในตัวนั่นก็คือภาพลักษณ์ของตนเอง ความเป็นนักต่อสู้ ความเป็นคนที่มีมวลชนติดตามอยู่จำนวนหนึ่งแม้ว่ามวลชนจำนวนหนึ่งจะย้ายตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วก็ตาม แต่คะแนนที่สกลธีได้จากการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อปีที่แล้วได้มา 230,000 กว่าคะแนนนั้น ก็ถือว่าเป็นต้นทุนได้ระดับหนึ่งแม้ว่าวันนี้ 230,000 เนี่ยอาจจะอยู่ไม่เท่าเดิมแล้วก็ตาม 2. ความเป็นอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและอดีตสส ของพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่กทม ก็พอจะทำให้สกลธีนั้นมองเห็นช่องทางมีเครือข่ายมีผู้คนที่จะเข้ามาช่วยงานกันได้ไม่น้อยเลยทีเดียวทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดยุทธศาสตร์การวางยุทธวิธี และความพลาดพลั้งของคู่ต่อสู้และการหาจังหวะที่จะฉวยโอกาสต่างๆ และ ผลักดันให้กระแสของพรรคตนเองเนี่ยนะครับ ยกระดับขึ้นมาและแปลมาเปลี่ยนเป็นคะแนนเลือกตั้งให้กับผู้สมัครสสในแต่ละเขตอันนั้นแหละครับถึงจะเห็นว่าผลงานสกลธีจะทำสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนครับ